กราบเรียน ท่านประธาน สภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ขอบคุณท่านประธานนะครับ สำหรับมาตราที่ 22 กระทรวงแรงงาน ตั้งงบประมาณไว้ 45,754 ล้านบาท ทางคณะกรรมาธิการ ได้ปรับลดไป เหลือ 45,723 ล้านบาท ปรับลดเป็นเงิน 31 ล้านบาท ผมได้แปรยติไว้ตัดไว้ 10% เนื่องจากท่านประธานครับกระทรวงแรงงาน มี หน่วยงานมีกรมที่รับผิดชอบ ดูแลทั้งหมดใน6กรม สำนักงานปลัดเป็นงบประมาณที่ตั้งไว้มาก แต่ว่าที่ไปดูแล้วคือครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง รวมทั้งซื้อยานพาหนะ จำนวนเงินถึง 41 ล้านบาท ทราบว่ามีการซื้อรถประจำตำแหน่งแล้วก็มี อุปกรณ์ที่คิดว่า สามารถ ผ่อนคลายได้ถ้า เราไม่จำเป็นต้องมาตัดในช่วงนี้ เพราะเป็นงานที่ยังไม่มีความจำเป็น ก็ขอตัดในส่วนนี้ กรมจัดหางาน เช่นเดียวกันนะครับตั้งไว้359ล้าน ก็มีครุภัณฑ์อยู่ประมาณ13ล้านบาทเป็นวัสดุครุภัณฑ์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งไว้563ล้านบาทก็มีอีกประมาณ158ล้าน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตั้งไว้249ล้านก็มีอยู่ 19.8 ล้าน สำนักงานประกันสังคม 44,091 ล้าน และสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะครับซึ่งทั้งสองหน่วยงานหลังนี้ไม่มีเรื่อง วัสดุครุภัณฑ์ ท่านประธานครับ กระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงที่ มีความสำคัญเพราะมีพี่น้องคนไทยที่อยู่ในการประกันตนม.33 ม.39 และม.40 ซึ่งถ้ารวมๆแล้วก็10กว่าล้านถึง15ล้านคน ดังนั้นเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจด้านปากท้องและเรื่องของครอบครัว แต่ที่ ผมเองอยากตั้งคำถามถามไปยังกรรมาธิการ ไปถึงกระทรวงแรงงานและสบค ก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการปิดแคมป์คนงาน การปิดแคมป์คนงานประมาณ555แคมป์ ซึ่งมีผู้มีผลกระทบเนี่ย บางคนบอกประมาณ 80,000 คน บางคนบอกเป็นแสน ซึ่ง อยากเรียนถามว่าในการปิดแคมป์คนงานนั้นกระทรวงแรงงานได้มีการวางแผนหรือว่ามีการ กำหนดมาตรการในการเยียวยาช่วยเหลือผู้มีผลกระทบ กับสบคหรือไม่อย่างไร เพราะว่าที่เป็นปัญหาขณะนี้พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ต่างจังหวัด ก่อนที่จะมีปิดแคมป์คนงานการระบาดของโควิดระลอก 3 ในช่วง 1 เมษาถึงช่วงวันที่ 26 มิถุนายนนั้นก็ยังไม่มาก แต่ 26 27 28 มิถุนาช่วงที่มีข่าวว่าจะมีปิดแคมป์คนงาน แล้วผลการประกาศในราชกิจจามาอยู่ในช่วง 27 และผลมี 28 เนี่ย พี่น้องคนงานเขาไม่ทราบ ว่าเขาต้องอยู่ ในที่ร้อนๆ อยู่ในแคมป์สังกะสีเป็นเวลา1 เดือน จะได้รับเงินชดเชยหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะอยู่ยังไงจะกินยังไง มาตรการต่างๆรัฐบาลได้แจ้งเขาไหม ประเด็นที่สอง ก็คือ ทำไมไม่มีการตรวจเชิงรุก เพราะในแคมป์คนงานนั้น มีทั้งคนต่างด้าวและคนไทยเราเอง ถ้ามีการตรวจเชิงรุก ตอนนั้นถ้าเราใช้ Rapid Test ใช้ ATK เข้าไปตรวจ เราจะรู้ทันทีว่ามีคนงานติดเชื้อ 10-20% หรือกี่คน จะอ้างว่ากรุงเทพมหานคร มีโรงพยาบาลสนามเต็ม ไม่รู้ว่าจะตรวจยังไงมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนั้นผมคิดว่าน่าจะมีการวางแผนซึ่งตรงนี้จะมีผลตามมาอย่างยิ่งยวดซึ่งผมจะพูดต่อไป ท่านประธานครับ เมื่อ ถ้ามีการวางแผนโดยมีการปรึกษาทางการแพทย์เนี่ย ผมเชื่อว่าแพทย์เนี่ยคงไม่ยอมให้ปล่อยเชื้อออกมาต่างจังหวัดทั้ง70จังหวัดภายในเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่หยุด เป็นการคลัสเตอร์แคมป์คนงานที่ใหญ่มากจริงๆผมยกตัวอย่างจังหวัดศรีสะเกษก่อนปิดแคมป์คนงานเนี่ย ก่อนที่มีคนงานเนี่ย มีการติดเชื้อภายในจังหวัด5 คน 10 คนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นฉลองแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ย300 400มีอยู่วันหนึ่ง600กว่าคน ที่เดินทางมา ซึ่งเป็นอันดับ6ของประเทศผมตกใจ คนที่เดินทางกลับมานี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแคมป์คนงานแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ แต่เป็นพวกนักศึกษาที่ฝึกงานก็ใช่หรือเป็นกลุ่มคนที่อยู่กรุงเทพแล้วไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในส่วนนอกจากแคมป์คนงานแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ตามหมู่บ้านตามต่างๆซึ่งอาจจะเป็นม3 3 9 40ซึ่งเป็นอิสระก็ได้อาชีพอิสระก็ได้ ดังนั้นจึงเรียนถามว่าเรามีมาตรการ ที่จะทำไมไม่เชิงรุก เมื่อตรวจเจอนำไปรักษา ถ้าโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครไม่พอ ผมเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขที่มีอสมถึง 1,50,000 คน มีพลังที่เข้มแข็งมากเขาพร้อมที่จะดูแลในปริมณฑลหรือต่างจังหวัดใกล้ๆถ้าท่านมีการรับส่งเอาคนป่วยคนที่ติดเชื้อ ไปตามรถมีใบ refer มีการรับส่งคนที่มาก็สบายใจ คนที่รับก็สบายใจเชื้อก็ไม่แพร่กระจาย คนงานก็ไม่ต้องหยุดงานสมาคมอสังหาริมทรัพย์นักธุรกิจก่อสร้างก็ไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องมีหนังสือมาถึงรัฐบาลหรือแม้กระทั่งมาถึง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ขณะนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับมีคนงานกลับมาหรือมีเจ้าหน้าที่หรือมีพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยติดต่อมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเกือบทุกคนก็เห็นใจก็ต้องนำการช่วยเหลือโดยปรึกษาท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าเราจะดูแลเขาอย่างไร ถ้ารับกลับมาต้องรับมาตรการโดยมาตรการที่ควบคุมโดยเฉพาะรับจนช่วงสีเขียวเนี่ย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าเขาจะได้มารักษาได้ทันท่วงทีเพราะที่อยู่กรุงเทพเขาก็มีทางไป ข้อที่สองก็คือการชดเชย ก็จะเรียนถามว่าชดเชยที่บอกกล่าวว่าชดเชยคนว่างงานให้คนละ 2,000 บาท แล้วก็ในมาตรา 33 แล้วก็ให้ 50% ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน 7,500 บาท ผู้บริษัทหรือเจ้าของกิจการได้ 3,000 บาทแล้วก็ แต่ไม่เกิน 200 คน ถามว่าการชดเชยตรงนี้ถึงมือ ประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์เริ่มถึงมือหรือยัง ต้องเรียนว่าตรงนี้เนี่ยประชากร ที่เป็นคนงานทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาจะได้ยังไง อันที่3ก็คือการชดเชยที่แรงงานม.33 ที่ในกลุ่มของจังหวัดที่มีการควบคุมเข้มงวดสีแดง 2,500 บาทกับ 2,000 ท่านทำไปถึงไหนแล้ว และสุดท้ายก็คือเรื่องของการประสานงานร่วมกับศบคในการรักษาพยาบาล นะครับโดยเฉพาะ ในการรักษาพยาบาลที่จะให้ยาฟาวิพิราเวียซึ่งเปลี่ยนจาก regimen เดิมที่ยังไม่ให้จะให้ตอนเชื้อลงปอดเนี่ยมาให้ช่วงวันที่ 21 สิงหาเป็นต้นไปนี่คือสิ่งซึ่งผมอยากเรียนถามกันที่การว่ามีแผนในการเยียวยาดูแลอย่างไรและที่ผ่านมาในการเยียวยารอบ1รอบ2ก็ช้าคนที่มีเงินไม่ถึง 5,000 ก็เป็นเงินประกันสังคมเงินเขาเองก็ได้ช้ามากได้แค่ 3,000 จนต้องมาอุทธรณ์จนได้ครบ 5,000 บาทซึ่งเป็นเรื่องที่เขาร้องเรียนมาขอกราบคุณนะครับ
ครับท่าน ต่อไปครับท่านเทียบจุฑาครับเชิญครับ